สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอกันอีกเหมือนเช่นเคยนะคะ ทุกๆวันเลยใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับ หวยใหญ่ในวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 จ้า ก่อนจะถึงวันนั้นนะคะ ก็สาวดำก็จะให้ฮานอย ทุกวันนะคะ วันละ2คลิปนะคะ ตามที่ แฟนคลับเรียกร้องมานะคะ วันอ้าวพัดลม <laughs> วันนี้วันที่12นะคะ ใช่ไหมอ่ะ12หรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวดูก่อน2ไม่เอ่ย แป๊บนึงนะคะ วันนี้วันที่12วันอังคาร วันที่12พฤษภาคมพ.ศ. 2563จ้า ฮานอยจ้า ทีมสาวดำค่ะ9คนเฮงทุกวันนะคะ ตามต่อเลยนะคะตามต่อเลยจ้านะคะ ตั้งเป็นทีมสาวดำนะคะจำง่ายดีนะคะ <coughs> เมื่อวานนี้ ก็เข้าเต็มเมื่อวานนี้ก็เข้าเต็มๆนะคะ เมื่อวานนี้เข้าเต็มๆนะคะเข้ากันกี่คนอ่ะ เมื่อวานนี้ก็มีเข้าน้อง เข้าน้องพรน้องพรเข้า24นะคะ น้องปุ๊กกี้เข้า25นะคะ พี่ลุงเข้า24น้องดาวเข้า25น้องแตนเข้า24นะคะแล้วก็ อะไรน้องสมยา เข้า24เมื่อวานนี้เข้าทั้งหมด6คนนะคะจาก8คนนะคะ จาก8คนนะคะ8คน8คนเข้า6คนนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะคะหวยให้มาไม่เยอะเลยนะคะหวยให้มาก็จะมี4ตัวมั่ง5ตัวมั่ง3ตัวมั่งแล้วแต่บางวันนะคะ แล้วก็เข้าแน่นอนแฟนคลับคะสาวดำจะขอแนะนำให้ท่านโปรดสังเกตนะคะว่า 8-9 คนเนี่ยที่เขาให้มามันมีตัวไหนที่ซ้ำกันเยอะๆเราก็ใส่ตัวนั้นเลยเมื่อวานนี้สาวดำก็บอก นะคะก็จะมีตัวซ้ำกันเมื่อวานนี้จะมี2 4 5 5 9แล้วก็35นะคะที่เน้นที่ให้มาแทบตรงกันนะคะ แล้วก็วันนี้วันที่12นะคะเดี๋ยวสาวดำดูก่อนนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะแล้วต่อจากลงหวยฮานอยแล้วสาวดำก็จะลงหวยใหญ่นะคะซึ่งก็ ให้มาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะแต่วันนี้ต้องลงให้หมดนะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะ ก่อนที่จะดูตัวเลขกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่เป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวดำจ้า หน้าตาสาวดำก็ไม่เหมือนคนอื่นนะคะหน้าตาจอเนี่ยหน้าตาจอ YouTube เนี่ย <laughs> นะคะ แปลกๆดีเนาะ นะคะแปลกๆดีนะคะ นี่หน้าตาของสาวดำ <laughs> นะคะเขียนเอาอย่างเงี้ยแหละมันค่อย <laughs> ได้นั่นดีเนาะ เมื่อวานนี้ก็เป็นหลักฐานแล้วเข้ากันเต็มๆ6คน เข้า6คนนะคะ วันนี้มาเริ่มกันเลยจ้า ว้าย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะสาวดำ ดูใน ไลน์ก่อนจ้า วันนี้ใครจะ เจ๋งๆกันอีกนะคะ ใครก่อนวันนี้มีใครให้มาหรือยังเอ่ย มาแล้วนี่ใครเอ่ยอันนี้น้องพรนะคะ สาวดำเขียนมาเลยนะคะ น้องพรให้มานะคะน้องพรให้มาแล้ว43นะคะ62 35 1 2 3 2 4นะคะน้องพรให้มา43 62 35 24วันนี้น้องพรให้มา4ตัวนะคะวันนี้นะคะ โอ้น้องพรให้มา4ตัวนะคะ น้องพรให้มาแล้วนะคะ ต่อไปใครนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคะต้องเลื่อนอีกนะคะ เลื่อนก่อน น้องปุ๊กกี้นะคะ ปุ๊กกี้นะคะ น้องปุ๊กกี้ให้มาแล้วนะคะ37 68 79 23 59นะคะของน้องปุ๊กกี้ให้มาแล้วนะคะ มาหาอีกก่อนท่านผู้ชม แกให้มากอดกัน นี่ใครอ่ะ อันนี้ของใครชื่ออะไรอันนี้ของน้องแตนนะคะ น้องแตน น้องแตนให้มานะคะน้องแตนให้มา30นะคะ21 30 21นะคะ35 43 59นะคะ ของน้องแตนนะคะของน้องแตนอะไรเนี่ย30 21 35 43 59นะคะ เราให้มากันแต่เช้านะคะวันนี้นะคะ พี่ลุงพี่ลุงให้มาหรือยังพี่ลุง พี่ลุงให้มาหรือยังเอ่ยพี่ลุงให้มาไป พี่ลุงนะคะพี่ลุงให้มาแล้ว46นะคะ46 48 39 23 69นะคะพี่ลุงให้มา46 48 39 23 69นะคะ ใครอีก นะ พี่หนูนะคะ พี่หนูนะคะพี่หนูให้มา87 85 57 23 59นะคะพี่หนูนะคะ หนูให้มาแล้วนะคะพี่หนูนะคะ ใครเนี่ยสมยา น้องสมยาให้มา33 43 24 35 23นะคะ เหลือน้องดาวน้องดาว สงสัยยังไม่ตื่นมั้งเนี่ย ให้ทีหลังเพื่อน <laughs> น้องดาวน้องดาวยังไม่ตื่นนะคะ น้องดาวยังไม่ตื่นเหลือใครเอ่ยหาอีกก่อน เห็นน้องพรให้มาแล้วนะคะน้องพร ปุกกี้น้องแตนพี่ลุงพี่หนู น้องสมยา แล้วน้องภาษาอังกฤษก็ เมื่อวานนี้ให้มาหรือเปล่า เมื่อวานนี้ไม่ได้ให้มาเนาะน้อง จะชื่ออะไรก็ไม่รู้ในชื่อภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อย วันนี้อ๋อ เดี๋ยวสาวดำเรียกก็ว่า น้องอังกฤษกันแล้วกันนะ <laughs> น้องอังกฤษกันแล้วกันเนาะน้องอังกฤษให้มาแล้ว49นะคะ49นะคะ60 23 59 35นะคะ เหลือน้องดาวนะคะเหลือน้องดาวเดี๋ยวทวนอีกครั้งนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเลขตัวไหนที่เขาให้มาซ้ำกันเนี่ย น้องพร43 62 35 24วันนี้น้องพรให้มาแค่4ตัวนะคะ น้องพรให้มา43 62 35 24น้องพรนะคะ วันนี้ก็ดูนะคะว่าจะเข้ากี่คนจะเข้าหรือเปล่าหรือว่าจะไม่มีใครเข้าสักคนเลย อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะซึ่งสาวดำก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ ว่าเลขจะออกอะไรนะคะเพราะว่า ไม่ใช่เทวดาทั้งคนทำทั้งคนบอกนะคะก็ <laughs> ล้วนแล้วแต่ เป็น แนวทางทั้งนั้นนะคะ ขีดเขียนเป็นสูตรขึ้นมาแล้วก็เก็งกันว่ามันจะออกมันจะมาหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบเนาะ ทั้งคนบอกทั้งคนทำสูตรทั้งคนฟังทั้งคนไปซื้อก็โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมนะคะ ปุกกี้นะคะปุกกี้37 68 79 23 59สองคนนี้ไม่เหมือนกันนะคะน้องพรกับน้องปุกกี้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวจดไว้นะคะจดไว้เลยจดไว้ของทุกคนแล้วท่านก็ไปเลือกเอาว่าของใครเขาให้มาตรงกันนะคะ น้องแตนให้มา30 21 35 43 59นี่3คนนี้ตรงกันมี35นะคะ35ตรงกับของน้องพรนะคะ แล้วก็43ด้วยค่ะท่านผู้ชม ตรงกันมี43กับ35นะคะของน้องพรกับของน้องแตนนะคะ59นะคะ59ก็ตรงกันกับน้องปุ๊กกี้นะคะเอาเขียนไว้เลยค่ะ34 35 59ตรงกัน3คนเนี่ยนะ แล้วก็ใครพี่ลุง46 48 39 23 69 23มาตรงกับน้องปุ๊กกี้นะคะ23ตรงกับน้องปุ๊กกี้นะคะ23น้องปุ๊กกี้มีนะคะ นะคะเห็นไหมล่ะคะจดไว้นะคะ น้องแตน น้องแตน87 85 57 23 59อ้าวตรงอีกแล้วนะคะ23กับ59นะคะ แฟนคลับจ๋าจดไว้นะ คะสาวดำบอกก็ ท่านชอบก็จัดท่านไม่ชอบท่านก็ไม่ต้องจัดนะคะสาวดำแนะนำว่าเอ๊ะเห็นเลขมันตรงกันหลายเจ้านะคะ แล้วก็น้องสมยา น้องสนธยาหรือสมยาก็ไม่ทราบนะคะมี33 34อ้าวตรงแล้วท่านผู้ชม34ตรงกับน้องพร ตรงกับน้องแตน34นะคะ แล้วก็มี24อ้าว24ตรงกับใครเอ่ย24ตรงกับน้องพร24ตรงกับน้องพรนะคะน้องสมยา24ตรงกับน้องพร35โอ้35ตรงกับน้องพร ตรงกับน้องแตน นะคะ23โอ้23นี่ตรงเพียบเลย23นี่ตรงกับพี่อะไรพี่หนู พี่ลุง บุกกี้ ตรงกัน3-4คนเลยนะคะสำหรับ23น้องอังกฤษน้องอังกฤษก็จะมี49 60 23เอาตรงอีกแล้วท่านผู้ชม23นะคะ ตรงอีกแล้วค่ะโอ้ย23ตรงกับพี่หนูตรงกับพี่ลุง นะคะตรงกับพี่หนูตรงกับปุ๊กกี้ โอ้แล้วออก59อ้าวตรงอีกแล้วจ้า59ตรงกับใครพี่น้องแตน ตรงกับน้องแตนตรงกับน้องแตนตรงกับ พี่หนูตรงกับปุ๊กกี้ ตรงกันกับปุ๊กกี้น้องแตนพี่หนู นะคะ น้องแตนพี่หนู ปุ๊กกี้35 35นี่ ตรงกับใคร35ตรงกับ สมยา ตรงกับ น้องแตน ตรงกับน้องพร ตรงกับโอ้ตรงกับเนี่ยนะคะมี5ตัว6ตัวเนี่ยที่ตรงกันเยอะเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่1นะคะ รอว่าน้องดาวก็จะส่งมาตอนไหนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะวันนี้ คนไหนที่ตามหวยฮานอยช่องสาวดำพารวยช่องดำมหาเสน่ห์ Channel ช่องพรทีวีคอมโบก็ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆนะคะวันนี้นะคะ วันนี้วันที่12พฤษภาคมพ.ศ. 2563นะคะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยกันทุกวันทุกวันนะคะ100 200นะคะ ขอให้ท่านถูก เก็บเงินไว้ไปซื้อหวยใหญ่ นะคะ ซื้อหวยใหญ่ นะคะ จะได้ช่วยกันทำบุญทำทาน เนาะถ้าใครอยากจะสมทบทุนสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมกับสาวดำก็ ส่งมาแล้วก็บอกเจตนามาด้วยนะคะว่าเจตนาสมทบสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมสาวดำ นะคะ ก็ต้องบอกมาด้วยนะคะหรือว่าจะสมทบทุนซื้อขาเทียมให้หลวงพ่อหลาย นะคะตั้งแต่งวดโน้น ได้เก็บไว้เป็น ครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะต่อมาก็ไม่ออกตั้ง3งวดนะคะสำหรับหวยใหญ่ เงินก็ยังไม่พอนะคะเพิ่งจะได้หมื่นเศษๆนะคะ ก็แล้วแต่เจตนารมณ์ของท่าน จะสมทบทุนสร้างก็ได้ท่านจะไม่ทำก็ได้ก็แล้วแต่ใจของท่านนะคะ แล้วแต่เจตนาของท่านแล้วแต่ใจของท่านอันสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง ที่สาวดำบอกก็บอก เป็นการบอกบุญบอกกุศลผลบุญแต่ไม่ได้เป็นการบังคับให้ออกนะคะให้ทำ เป็นการ บอก นะคะบอกแฟนคลับ ถ้าแฟนคลับคนไหนอยากทำก็ทำแฟนคลับคนไหนก็ไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็รักกันเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมการบอกบุญบอกทานบอกกันได้ทุกหนทุกตำบลทุกแห่งทุกที่ แต่จะทำหรือไม่ทำนั้นแล้วขึ้นอยู่กับจิตใจอันสะอาดและบริสุทธิ์ของท่านนะคะ สาวดำก็บอกไปแล้วนะคะโอ้อย่าลืมนะคะคลิปที่หวยที่เลขมันตรงกันน่ะเขาให้อะไรมาบ้างอ่ะที่มันตรงกันก็ จดไว้นะคะจดของทุกคนค่ะ พอหวยออกปั๊บเราก็หยิบสมุดนั้นน่ะมาดูเลย ว่า ฮานอยตอนนี้ตั้งเป็นทีมแล้วนะคะฮานอยทีมสาวดำนะคะจะตั้งว่าฮานอยทีมสาวดำ นะคะมี9คนด้วยกันนะคะ ใน9คนเนี่ยท่านสังเกตนะคะว่าหวยไม่เยอะเลยนะคะหวยไม่หลายตัวเลยจ้ะ คนละ3ตัวคนละ4ตัวที่เขาให้มาเนี่ยนี่ตั้ง3หน่วยนะคะ หน่วยพิเศษหน่วยปกติแล้วก็หน่วย VIP แล้วท่านสังเกตดูนะคะว่าตัวไหนที่มันซ้ำกันมากๆนะคะ ท่านก็ ใส่ตัวนั้นสัก หนักๆหน่อยก็แล้วกันหนักๆตามใจท่าน <laughs> สาวดำก็แนะนำ ไปในทางที่คิดว่ามันจะเป็นแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นก็คิดว่ามันจะออกก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะคะ สาวดำก็แค่ เราก็แค่ สุ่มๆไปอย่างนั้นแหละแนะนำไปนะคะแนะนำไป เผื่อมันออกเพราะก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่านะคะก็แนะนำไปตามที่ เราคิดว่ามันจะออกอย่างเงี้ยแหละค่ะสาวดำคิดไว้มันน่าจะมาประมาณนี้แหละค่ะ เขาไม่มาก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ ต่างคนต่างก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สิ่งที่ลืมไม่ได้อย่าลืมความรักความเข้าใจให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ขอทุกท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ท่านค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยมีอยู่มีกินเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้ให้ลูกให้หลานเหลือไว้สร้างบุญสร้างทานสร้างกุศลผลบุญตลอดไป จากใจจริงของสาวดำนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า